สวัสดีค่ะ วันนี้ Boonk จะพาไปดูไลน์อาหารเช้าที่โรงแรม Compass SkyView สุขุมวิท 24 นะคะ ที่ห้องอาหาร Prime and Prime Plus ค่ะ ตรงนี้เนี่ยห้องอาหารเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าเลย กินได้ถึง 10 โมงครึ่งค่ะ มาถึงเราก็จะเจอเป็น station ทำไข่นะคะ มีไข่สารพัดแบบไม่ว่าจะเป็นออมเล็ตไข่ดาว ไข่ต้มหรือ Scrambled Eggs นะคะ สั่งได้ตามชอบ จริงๆแล้วเคาน์เตอร์ทำไข่เนี่ยเขาแบ่งเป็น 2 ฝั่งเลย เพราะว่าจะได้รองรับกับลูกค้าถ้าเกิดว่ามีแขกมาพักเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นโซนนมนะคะ เป็นซีเรียลพร้อมกับผลไม้อบแห้งค่ะ ถัดมาใกล้ๆกันตรงนี้ก็จะเป็นโซนขนมปังแล้วก็มีครัวซอง Danish นะคะ นี่ Boonk ชอบขนมปังที่เป็นแท่งๆนี้อร่อยดี แล้วก็เนยค่ะ Boonk ชอบตรงที่ว่าเขาแบ่งเนยมีทั้งเนยจืดแล้วก็เนยเค็ม เพราะปกติบางทีไปแล้วเจอแต่เนยจืด Boonk ชอบกินเนยเค็มปาดกับขนมปังอร่อยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นผลไม้สดสลัดผักนะคะ คลุกเคล้าได้ตามชอบเลยชอบกินแบบไหน ในส่วนของ cold cut ก็มีแล้วก็ชีสด้วยค่ะ แพนเค้กนะคะ จะอยู่ตรง station ที่ทำไข่อีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น station ทำไข่ แยกออกมาต่างหากนะคะ จะได้รองรับแขกอย่างที่บอก แล้วก็ข้างๆกันเป็นเคาน์เตอร์สำหรับทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ วันนั้นที่มุกไปเป็นก๋วยเตี๋ยวชิ้นไก่นะคะ แล้วก็มีอาหารญี่ปุ่นตรงนี้ก็คือข้าวแกงกะหรี่เนื้อ แล้วก็มีซุปมิโซะด้วย แล้วก็นี่ถ้าหม้อนี้เป็นข้าวต้มปลาค่ะ เบคอนทอดกรอบนะคะ เป็นแบบ crispy แล้วก็มีไส้กรอกไก่ ไส้กรอกหมู เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็นของทอดตัวนั้นคือ hash brown ค่ะ อาหารจีนก็มีนะพวกอาหารจานเดียว ตัวนี้จะเป็นผัดหมี่ มีผัดผัก แล้วก็จะมีเป็นข้าวผัดอเมริกันด้วยค่ะ ผัดผักมี2แบบ นี่ค่ะ อันนี้เป็นมุสลีที่เขาผสมมาให้เรียบร้อยแล้วใส่ผลไม้ให้ด้วยนะคะ Boonk ว่าเขาใส่ผลไม้เยอะดีแหละชอบไปตักมากินถ้วยหนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็น fruit salad ค่ะ Boonk ตักใส่ตัวมุสลีด้วยอร่อยนะ ก็ถ้าใครอยากกินโยเกิร์ตก็หยิบไปเลย เป็น station น้ำดื่มค่ะ มีน้ำผลไม้น้ำเปล่านะคะ ชากาแฟเรากดเองได้เลย เป็นเครื่องแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวชาเนี่ยใช้ของ Twinings นี่ค่ะ กาแฟร้อนเราก็กดของเราเองได้เลย นี่คืออาหารที่ Boonk ตักมาทานที่โต๊ะนะคะ จะมีเป็นเกาเหลาค่ะ Boonk สั่งเกาเหลาลูกชิ้นไก่มาตอนเช้าทานเลยร้อนๆนะคะ แล้วก็ออมเล็ตค่ะ ใส่ทุกอย่างเลย บอกเขาใส่ชีสด้วย นี่เดี๋ยวเปิดหั่นให้ดูข้างในนะ บอกเขาว่าขอแบบไม่ค่อยสุกมากค่ะ เพราะ Boonk ไม่ชอบให้มันแห้งๆนะคะ แล้วก็ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็นแฮมที่ Boonk ตักมาจากส่วนของ cold cut ค่ะ แล้วก็ครัวซองนะ แล้วก็มีเนย นี่ Boonk ชอบขนมปังอันนี้แหละ พอปิ้ง แล้วก็ปาดด้วยเนยอร่อยมากเลยค่ะ ขนมปังเขาไม่เหนียวนะคะ ใช้ได้เลย เนื้อนุ่มด้านใน พอดีใช้มือหนึ่งถือกล้อง มือหนึ่งปาดเนยมันก็เลยแบบทุรักทุเลนิดนึงนะคะ แอบตักตัวแกงกะหรี่เนื้อมาชิมค่ะ รสชาติใช้ได้ค่ะ เนื้อไม่เหนียวนะคะ แล้วก็อันนี้มี hash brown มี cold cut แล้วก็ชีสค่ะ ตักมากินอย่างนี้อย่างละหน่อย ที่เห็นเป็นขวดนั่นคือเป็นน้ำผลไม้นะคะ เขาตั้งไว้ในตู้ บุ๊งก็หยิบมาชิมแล้วอร่อยดี ยังไงลองไปชิมกันดูได้นะคะ ที่ Compass SkyView ค่ะ